สวัสดีครับเพื่อนๆนะ วันนี้เราอยู่กับเพลงจังหวะสนุกสนุกกันเถอะ สโลแกนห้องเรานะครับ ท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้อง ท่านใดที่ร้องไม่ได้มาอยู่ร่วมกับ JC ตรงนี้เดี๋ยวเราตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ วันนี้เสื้อผมก็สีสันสดใสมากเลย เข้ากับเพลงนี้มากเลยแหละ เดี๋ยวพอผมร้องเนี่ยทุกท่านก็จะเข้าใจเลยว่าทำไมผมเลือกเสื้อสีสันสดใสขนาดนี้ ใครร้องได้ทั้งเพลงเชิญทั้งเพลงนะครับหนึ่งขยับเท่ากับออกกำลังลุกขึ้นมาออกกำลังกับผมกันเถอะนะ ไม่งั้นเดี๋ยวชาบูหมูกระทะมันจะอยู่กับท่านนะครับ มันอยู่ยาวนานและเอาออกยากนี่ลำบากเลยนะ ท่านใดที่แข็งแรงลุกขึ้นมานะครับหนึ่งขยับเท่ากับออกกำลังมาร้องมาเต้นด้วยกันนะครับ ท่านใดที่สุขภาพไม่แข็งแรงก็นั่งตบมือเป็นจังหวะผมก็ดีใจแล้วโอเคเนาะ intro มาใครได้ทั้งเพลงเชิญฮะใครไม่ได้ทั้งเพลงขอท่อนฮุกนะเขมรไล่ควายนะคะ เพลงนี้ไปกันจ้าสามช่า เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดงานไถเราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงาน เบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายคืนคำเดือนงายเราขี่เรื่องควายร้องส่ง ทับชิงทั้งกลองของโมงจะเท่งเท่งโมงรำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะจะย่อพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องเขมรไล่ควายแปลกใจ ควายมันไม่อาทร เจอคนงอนคนว่าคนว่าโง่เป็นควายใหญ่ไม่นึกอายคำก่อน ควรช่างยั้งใจไว้ก่อนชมแม่บางอ่อน สิ่งงอนแล้วได้ขี่ควาย เราชาวนาอยู่กับควาย พอหมดงานไถ เราจูงฝูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญแล้วเสร็จการงาน เบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบาย ขึ้นค่ำเดือนหงาย เราขี่หลังควายร้องส่ง ฉับฉิ่งทั้งกลองฆ้องโหม่ง จะเท่งเท่งโมง รำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉา แม้ว่าหัวเราะ จะยกพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องเขมรไล่ควาย แปลกใจ ควายมันไม่อาทร เจอคนงอนค่อนว่าคนว่าโง่เป็นควาย ยังไม่นึกอายคำก่อน คุณช่างยั้งใจไว้ก่อน ชมแม่บังอร สิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย โอ้โห เพลงนี้น่ารักมาก เพลงนี้ผมมีเขาควายด้วย ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่มากันที่จังหวะสามช่าสบายๆนะครับ ก็อยากจะให้หลายๆท่านเนี่ยฟังแล้วก็มีความสุข มีความสนุกนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เราได้ฟังเพลงที่มันฟังแล้วมันก็ร่าเริงดี คือหลายๆครั้งเวลาที่เราคือร้องเพลงหรือว่าหยิบเพลงมาร้องเนี่ยนะครับ คือผมอยากจะให้หลายๆท่านเนี่ยมีความรู้สึกสนุกสนานทุกครั้งที่ได้ฟังนะครับ วันนี้ผมทำไมพูดจาวกวน วันนี้ผมพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องหรือเปล่า ไม่ใช่นะวันนี้ หรือว่าผมเหนื่อยเกินไป อ๋อ อากาศมันเริ่มร้อน ผมเป็นคนที่เมื่อเข้าสู่สภาวะอากาศร้อน ผมจะต้องปรับตัว ปรับคำพูด ปรับความคิดผมนิดนึง ผมจะรู้สึกเหมือนผมงงๆ ให้อภัยผมกันด้วยนะ มันเริ่มร้อนแล้วอะ 30 กว่าองศาแล้วผมร้อน ขอให้เพลงนี้เป็นความสนุกนะคะ เป็นรอยยิ้ม เป็นเสียงหัวเราะของหลายๆท่านตอนที่เห็นผมแบบมีเขาควาย บางทีถ้าไม่มีเขาเราก็อยู่ยากนะ เราอาจจะต้องมีเขานิดหน่อยนะ เราอาจจะรู้สึกอบอุ่น ฝากเพลงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเพลงในวันสบายๆ ในวันที่ผมมีเสื้อสีสันสดใส แล้วก็มาพบเจอกัน แล้วก็มาชวนทุกท่านให้ลุกขึ้นมาหนึ่งขยับเท่ากับออกกำลังนะครับ ทุกครั้งของการออกกำลังกายของท่านเนี่ย ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านได้สุขภาพที่แข็งแรงขึ้นมา ทุกครั้งที่ท่านลุกขึ้นมาขยับ หรือว่าท่านใดที่ลุกขึ้นมาขยับไม่ได้ ท่านอาจจะร้องคลอตามไป ร้องเพลงตามผมไป ทุกครั้งที่ท่านร้องคลอตามไป ร้องเพลงตามไป หรือว่าลุกขึ้นมาขยับหรืออย่างไรก็ตาม เมื่อร่างกายของท่านเนี่ยได้มีสารแห่งความสุขเข้ามาในร่างกายนะครับ ท่านจะมีความรู้สึกว่าวันนี้ท่านสดชื่น สดใส แจ่มใส แล้วทุกวินาทีของท่านจะมีรอยยิ้มได้ง่ายขึ้นครับ ให้ความสุขเข้ามาแทนความเครียด ให้ความสุขเข้ามาแทนสิ่งที่ท่านต้องเจอ ให้ความสุขเข้ามาแทนสิ่งที่เป็นปัญหาชีวิตที่เรายังต้องฝ่าฟัน สู้มันไปด้วยกันนะครับเนี่ย สู้กันไปพร้อมเพลงเขมรไล่ควายเนี่ย เฮ้ย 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 ฝากให้เป็นเสียงหัวเราะรอยยิ้มนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณท่านที่มีอุปการะคุณในการให้ทิปหน้าช่องนะครับ ตรงเลขที่บัญชีใต้ชื่อช่องของผมนะครับ ขอบคุณทิปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการแชร์คลิปแชร์เพลงนะครับ ชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับ ขอบคุณทุกการกดชอบนะครับ กดนิ้วโป้งให้เป็นสีดำตรงคำว่าชอบเบาๆหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณทุกการแชร์ช่องบอกต่อช่องนะครับ ชักเชิญผู้เชิญชักหรือ ไม่ผิดไม่ใช่ JC สิ ชักเชิญชวนเพื่อนของท่านให้มาติดตามนะครับ หนึ่งการติดตามของท่านคือการเข้ารวมอยู่ในครอบครัวของ JC Jacob เป็นแรงผลักดันสนับสนุน เป็นการให้ความเมตตาเอ็นดูให้ผมยืนระยะในการร้องเพลง และพัฒนาการร้องเพลงให้ดีขึ้นในทุกวันนะครับ และผมจะประสบความสำเร็จให้ท่านดูนะครับในอนาคต ขอบคุณท่านที่ติดตามกันมาตั้งแต่คลิปแรกๆมาจนถึงวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันและไม่หนีห่างหายหนีหายจากกันไปไหนนะครับ และขอบคุณมากนะครับ ที่ฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบนะครับ แล้วก็ฟังในทุกครั้งที่เบื่อเข้ามาฟัง JC ร้องเพลงนะครับ ทุกการติดตามของท่าน ทุกการอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้ ทุกการให้การสนับสนุนตรงนี้นะครับ มีคุณค่ากับผมในทุกช่องทางนะครับ และยินดีต้อนรับและขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามใหม่ที่มาในวันนี้ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณในทุกความเมตตาเอ็นดูที่มีให้กับผม นักร้องต่างจังหวัดตัวเล็กๆคนนี้นะครับ และขอบคุณในทุกการอุปการะคุณของทุกท่านในทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณจากหัวใจของ JC จาขอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ Happiness be with you นะครับ See you again next time นะครับ ขอให้ความสุขอยู่กับท่านทุกเวลาทุกวินาที มีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ See you นะ บ๊ายบายนะ ยิ้มแย้มกันนะครับ See you ครับผม ไปนะ